สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดของวันที่ 5 ธันวาคม 2567 นะครับฮานอยกาชาดก็คือเลขจากเวียดนามนะครับเลขจากประเทศเวียดนามนะออกเวลา 4 โมงเย็นนะครับ พร้อมๆกันกับฮานอย เฉพาะกิจเลยนะครับ 4 โมงเย็นนะถึง 4 โมงครึ่งเหมือนกันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกๆเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ครับ โอเคก่อนนะครับมาชมกันได้เลยนะครับ ฮานอยกาชาด0 กับ 1นะครับ เด่นนะคู่กับ 3 4 5 6 7นะครับ3 4 5 6 7 5 กับ 6นี่ก็เด่นเหมือนกันนะใครชอบก็จัดไปนะครับ เรามาจับคู่กันนะครับ 0 3 1 3นะครับ 0 4 1 4นะครับ 0 5 1 5นะครับ 0 6 1 6นะครับ 0 7 1 7นะครับ นะครับ เราก็มาเลือกเอาภายใน เลือกเอาตรงไหน5 6 7นะเด่นนะครับ ขอเลือกที่0แล้วกันนะ0เลขคู่นะนานๆเลือกทีหนึ่ง นะครับนี่นะครับ วิธีแก้เคล็ดนะครับอาจารย์เน้นทางไหนให้เอาตรงข้ามนะ อาจารย์เน้นที่0ก็ให้เอาที่1อย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับแก้เคล็ดนะครับโอเคครับ มาจับนี่เลยนะครับคราวนี้ เด่นดีทางนี้นะครับเด่นดีทางนี้นะสีเขียวนะเด่นนะครับทางนี้นะครับ เราเน้นที่0ใช่ไหม จับ0ไปคือวิ่งครับอันนี้ชุดวินนะครับชุดวินนะ เราเอา0เป็นหลักนะครับ0ครับศูนย์เด่นนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วฮานอยกาชาดนะครับ แบบนี้เลยครับ จดเอาครับจดเอาเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับตามนี้นะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีดวงดีเฮงๆเฮงๆครับสวัสดีครับ